สวัสดีครับช่างเย
ครับ
วันนี้ทำอะไรช่าง
นี่จะต่อสาย เรือนลิ้นเร่ง มันเป็นสายไอ้นี่สายแต่งก็จะทำการตัดต่อสาย เพื่อเข้ากับเรือนหาระยะก่อน ตัดทิ้งกันเพราะว่าสายให้มามันยาว เลยจะต้องตัด หาระยะที่จะ ใช้งาน
อันนี้ไม่มีสูตรคำนวณนะครับช่างกะอย่างเดียว
ตัด
เรียบร้อย อันนี้เราตัด ให้ สายสลิงอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องตัดเอาแต่ข้างนอกนะ มันไม่ใช่
มันเป็น
สลิงเหรอมันก็เป็นสลิงดิ
มันเป็นในนี้มันเป็นในเหล็กนี่ไง
อ๋อ
เราก็ต้องตัดแล้วก็ต้อง เหล็กอีกทีหนึ่ง คือแค่อยากรู้ว่าระยะที่มันจะใช้งานก่อน ให้มันหลวมเวลาเลี้ยวไม่ไม่โดน เผื่อช่องว่างระยะ